สวัสดีครับ วันนี้พาท่านมาชมเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งนะครับ จะเป็นเครื่องมือน่าสนใจตัวหนึ่งของ Makita นะครับ จะเป็นประแจเลื่อน T in 1 Pass to Adjustable Wrench Set T in 1 นะครับ คือมี 3 ฟังก์ชันในตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างในระดับราคาประมาณพันต้นๆนะครับ ตัวนี้เริ่มมีรีวิวกันแล้วนะครับ แต่ราคาที่นี่ครับราคาพิเศษเดี๋ยวมาชมกันท้ายคลิปครับ ประแจเลื่อนตัวนี้นะครับจะเป็นประแจเลื่อนขนาด 8 นิ้วนะครับในขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับขนาดกำลังใช้นะครับเริ่มต้นเลยนะครับตัวประแจเลื่อนตัวนี้นะครับทาง Makita ออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับประแจเลื่อนตัวนี้นะครับจะมีการ support หัวน็อต4ด้านนะครับคือลักษณะจะเป็นหกเหลี่ยมด้านตัวนี้ครับจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยนะครับจะมีปากที่มันเป็นลักษณะเหมือนแบบพิเศษนะครับตัวนี้จะสามารถกลับข้างนะครับซึ่งจะสามารถนำมาใช้ขันแป๊บน้ำนะครับหรือท่อน้ำได้ด้วยนะครับจะเป็นฟังก์ชันที่2นะครับฟังก์ชันที่ 1 คือประแจเลื่อน ฟังก์ชันที่ 2 คือกลับด้านปากตัวนี้เพื่อสำหรับนำมาขันแป๊บน้ำได้ขันท่อน้ำได้นะครับฟังก์ชันที่ 3 เลยจะเห็นว่าเรามีกอกแกกตรงนี้ตัวนี้ปรับเดินหน้าปรับถอยหลังนะครับกอกแกกตัวนี้จะเป็นกอกแกกแบบ pass through นะครับก็คือสามารถขัน stud ได้นะครับเรามาดูหัวน็อตกันนะครับลูกบล็อกนะครับจะให้มาทั้งหมดนะครับ2 4 6 8 10 10 ลูกเลยนะครับลองสังเกตดีๆนะครับลูกบล็อก 10 ลูกนะครับแต่ละตัวเนี่ยครับอย่างเบอร์ 19เนี่ยครับทาง Makita จะออกแบบมาให้สามารถขันได้ทั้งหุ่นทั้งมิลตัวนี้เป็นลักษณะพิเศษเฉพาะของลูกบล็อกตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะพิเศษของตัวประแจเลื่อนตัวนี้เลยที่ได้ลูกบล็อกแบบนี้มานะครับคือขันได้ทั้งหุ่นและมิลนะครับแล้วก็จะสามารถขันน็อตแบบต่างๆได้นะครับตั้งแต่6เหลี่ยม6เหลี่ยมที่หัวมนนะครับ12เหลี่ยมหรือหัวดาวนะครับหรือหัวสี่เหลี่ยมนะครับขันได้ทั้งหมด6ชนิดนะครับก็จะเป็นประแจเลื่อนตัวที่แถมลูกบล็อกที่มีคุณลักษณะพิเศษมาอีก10ลูกนะครับซึ่งขันได้ทั้งหุ่นและมิลนะครับทางแอดมินบอกเลยครับว่าจะเป็นชุดเดียวนะครับที่ลูกบล็อกขันได้ทั้งหุ่นและมิลประแจเลื่อนชุดนี้นะครับหากสนใจนะครับก็สามารถติดต่อ inbox ข้อความได้เลยนะครับทางเรานะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับในราคาพันต้นๆเท่านั้นนะครับหากสนใจก็สามารถติดต่อโปรโมชั่นหน้าเพจได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าหากท่านชอบคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ